สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนนะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเนาะ กลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเรา rayya789Tarot เช่นเคย หัวข้อ random ของเราในวันนี้ เป็นความรักความสัมพันธ์ละกันนะ เรามาดูเนาะว่า ใครคนนั้น เขากลัวสิ่งใดในตัวคุณเนาะ ความน่ากลัวของคุณเป็นอย่างไรเนาะ สำหรับมุมมองของใครคนนั้นมาดูกันสิ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนใช้วิจารณญาณนะ รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง rayya789Tarot ด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ มาดูกันเลยเนาะ คุณน่ากลัว อย่างไรในมุมมองของเขาคนนั้นเนาะ ความน่ากลัวของเพื่อนๆในมุมมองในสายตาของเขาคนนั้น เขากลัวอะไรในตัวคุณ ไพ่ขึ้นมา5ใบเนาะ 4ถ้วย ไพ่ใต้สำรับได้3เหรียญเนาะ 4ถ้วย8ไม้ 6ดาบ คินไม้ แล้วก็ แฮงแมน ความน่ากลัวของคุณคือความฉลาดเนาะ เขาคนนั้น ในมุมมองของเขาคนนั้น ของใครคนนั้นนะ คือ ด้วยตัวคุณเนาะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนช่างเลือก ฉลาดเฉลียว ฉลาดในการ ทำมาหากินประมาณนั้นเนาะ ภายใต้สำรับได้3เหรียญ แล้วก็แฮงแมน คนที่ได้ไพ่แฮงแมนคือ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน คนที่มีประสบการณ์ คนที่มีมุมมองที่แตกต่าง จากผู้คนโดยทั่วไป เนาะ ด้วยตัวตนของคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างแบบ ฉลาดเฉลียว ในการหาเงิน ในการสร้าง connection สร้างงานสร้างเงิน เนาะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเอง ไม่ขาด เป็นคนที่ move on จากอะไร ได้เร็วประมาณนั้นเนาะ เป็นคนที่ช่างเลือกด้วย สี่ถ้วยคือแบบ ถ้าเป็นความสัมพันธ์คุณก็ค่อนข้างพิถีพิถันในการเลือกคู่ในการเฟ้นหาสิ่งที่ดีๆให้กับตัวคุณเอง เพราะคุณเชื่อว่า คุณสมบัติของคุณคือมันค่อนข้างโอเค มันค่อนข้างอยู่ใน พลังงานที่ดีอยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างโอเคเนาะ King of Wands เป็นคนที่ฉลาดเฉลียว เป็นคนที่มี passion มี ความว่องไวเนาะ ไหวพริบปฏิภาณดี IQ EQ ดีประมาณนั้น แล้วคุณก็ค่อนข้าง คุณรู้ไงว่าคุณสมบัติของคุณนั้นมันมีเยอะ มัน สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ คุณก็เลยค่อนข้างแบบช่างเลือก นิดหนึ่ง ช่างเลือก รู้จักพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ชอบ ชีวิตที่เคลื่อนขับเคลื่อนไปข้างหน้า มีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าประมาณนั้น พัฒนาตัวเองแล้วให้ชีวิตของคุณน่ะ ขับเคลื่อนลื่นไหลไปข้างหน้า ได้ดีประมาณนั้นเนาะ มีประสบการณ์ ผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาว มาเยอะ เนาะ ถ้าพูดถึงสิ่งที่เขาคนนั้นใครคนนั้นเกรงกลัวในตัวของคุณคืออำนาจบารมี ของคุณ เนาะ คุณเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง มีความฝัน มีโก มีเส้นทาง เนาะ มีความคิด มีแนวคิดเป็นของตัวของคุณเอง ประมาณนั้น ไม่มีใครมาเปลี่ยนคุณได้ นอกจากคุณจะเปลี่ยน ตัวของคุณเอง ปรับเปลี่ยนตัวของคุณเข้ากับสถานการณ์นั้นๆ เข้ากับคนคนนั้น ประมาณนั้น อ่ะ มาดูอีกเนาะ 5 ใบสุดท้าย ไม่ใช่ 5 ใบสุดท้ายสิ อีก 5 ใบแล้วกันเนาะ Justice Tower คุณเป็นคนที่รักความถูกต้อง รักความแฟร์ รักความยุติธรรม มีความยุติธรรมอยู่ในตัวด้วย สิ่งที่ระยามองเห็นอีกเนาะ ความถูกต้อง ความยุติธรรม ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ และไม่ชอบไปเอาเปรียบใคร เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชัดเจนตรงไปตรงมา ประมาณนั้นเนาะ เด็ดขาด The Hierophant Devil คุณค่อนข้างมี Three of Cups ที่จริงแล้วคุณเป็นคนดีเนาะที่จริงแล้วเนาะ Three of Cups Three of Pentacles นะ สิ่งที่ระยามองเห็นอีกคือความตรง ความตรงไปตรงมาของคุณความเด็ดขาดความยุติธรรม ความซื่อตรงความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวความถูกต้องความยุติธรรมของคุณเนาะ แล้วก็คุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบ มีประสบการณ์อะ Hangman Devil The Hierophant คือคุณเข้าใจ สัจธรรมของมนุษย์สัจธรรมของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คุณมีทั้งด้าน ดำและด้านขาวแล้วคุณก็ balance สองด้านนี้ได้ดี ประมาณนั้นเนาะเนี่ยที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนดีคนหนึ่งเลยในสายตาของเขาในความรู้สึกของเขาที่เขาสัมผัสได้ เนาะ อ่ะสรุปคือไพ่ขึ้นมา10ใบคือสิ่งไหน ที่เขาคนนั้นมองว่า ความน่ากลัวของคุณที่เขาคนนั้น รู้สึกได้สัมผัสได้เนาะ เขากลัวอะไรในตัวของคุณในพลังงานของคุณ คือ ความรู้ความสามารถอำนาจมันอยู่ในตัวของคุณนั่นแหละคุณเป็นคนที่ มีประสบการณ์สูง ผ่านประสบการณ์มาผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านการเรียนรู้เนาะผ่าน เรื่องราวต่างๆประสบการณ์ชีวิตของคุณมันสูงมันเลยหล่อหลอมสอนให้คุณแบบ ตื่นรู้เข้าอกเข้าใจ ตัวของคุณเองและผู้อื่นได้ดีประมาณนั้น เนาะ ด้วยความที่คุณมีประสบการณ์แบบนี้แหละ คุณรู้คุณเข้าใจสัจธรรมของมนุษย์คุณเข้าใจตัวของคุณเองคุณเข้าใจความต้องการของคุณเอง คุณเป็นคนที่มี เป็นตัวของตัวเองมีเส้นทางเดินของคุณมีความคิด เป็นของตัวเองเนาะ สุดความคิดของคุณมันเจ๋งประมาณนั้น บางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ผู้รู้ครูบาอาจารย์ประมาณนั้น สั่งสอนคนอื่นแนะนำคนอื่นได้ประมาณนั้นเนาะแล้วรู้จักพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะ คือเป็นคนที่ ไม่ตกยุคนะเป็นคนที่ทันยุคทันสมัยประมาณนั้น คุณมีทั้ง ถ้าหากคุณมีอายุเยอะแล้วคุณก็ปรับเปลี่ยนความคิดแนวคิดของคุณนะ อดีตกับปัจจุบันอะไรประมาณนั้นนะ คุณนำเทรนได้ประมาณนั้นเนาะ ตามเทรนได้ประมาณนั้นคุณผสมประสาน ยุคเก่ายุคใหม่มา ผสมประสานกันมาประดิษฐ์ประดอยให้มีประโยชน์ เนาะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประโยชน์ สำหรับตัวคุณประมาณนั้น ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนประมาณนั้น เป็นคนที่กึ่งแบบ เขาจะเรียกอะไรนะ แบบยุคเก่ายุคใหม่นะเนาะ เป็นคนที่ จะเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่รู้จักใช้ทรัพยากรนะ เนาะได้ดีประมาณนั้น อ่ะมาดูอีก5ใบสุดท้ายแล้วกันนะ นี่คุณเป็นคนที่แบบ มองการไกลเนาะ เป็นคนที่มองโลกกว้าง เป็นคนที่เปิด รับสิ่งใหม่ๆ เนาะเข้ามาประมาณนั้นมองโลกในแง่ดีโดยมองโลกใน มุมกว้างประมาณนั้นเป็นคนที่วางแผนเป็นคนที่ IQ ดีประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยเป็นคนที่มีความฝันนะ มีความฝัน มีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ประมาณนั้น The World เห็นไหมคุณเป็นคนที่เปิดรับนะเปิดกว้างเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้พร้อมที่จะเรียนรู้เนี่ย Page of Wands คือแบบ ชอบการเรียนรู้ชอบความตื่นเต้นประมาณนั้นเป็นคนที่เปิดเผยไม่ใช่เปิดเผยเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เนาะให้กับตัวคุณเอง ให้พิเทศ และอีกสิ่งหนึ่งคือเสน่ห์ เนาะเสน่ห์ในตัวคุณนะความเก่งความสามารถความฉลาดของคุณเนี่ยสามเหรียญ คุณสามารถ โน้มน้าวพูดโน้มน้าว จิตใจของคนอื่นให้คอยตามคุณได้คุณ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์มี ไอเดียนะ พอคุณได้ไอเดียคุณมีไอเดียแล้วคุณสามารถนำเอาความคิดสร้างสรรค์ของคุณ มาปรับใช้มาปรับเปลี่ยนมารีไซเคิลนะมาปรับใช้ ให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองประมาณนั้น ได้ เป็นคนที่เปิดกว้าง เปิดรับ มีความคิด มีชุดความคิด mindset ของคุณมันกว้างไกล มันเปิดกว้าง เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เป็นคนที่ ไม่ทำให้ตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วประมาณนั้น พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะ เปิดรับอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เนาะ สรุป ภาพรวม overall คือเขากลัวสิ่งไหนในตัวคุณ ว่าบารมี อำนาจบารมีในตัวของคุณ มันค่อนข้างดี มันค่อนข้างครบเครื่อง เนาะ ด้วยความ ที่คุณเป็นคนที่มี ความรู้ความสามารถมี mindset ที่ดี คุณเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองและผู้อื่น คุณเปิดรับมัน แล้วก็ประสบการณ์เนาะของคุณ มันสอนให้คุณมันหล่อหลอมให้คุณแบบปรับเปลี่ยน แล้วก็พัฒนาตัวของคุณเอง ให้เติบโต ทางจิตวิญญาณ เติบโตทั้งทางโลก รู้ ทันยุคทันสมัยทันคน อ่านใจคน ขาดประมาณนั้น ความฉลาดเฉลียว อำนาจในตัวของคุณนั่นแหละ แล้วก็เสน่ห์แรงดึงดูดของคุณ ที่คุณมี เขากลัวความฉลาดอำนาจ ที่อยู่ในตัวคุณ สิ่งที่เขากลัวประมาณนั้นเนาะ คนเรา เสน่ห์มันเกิดขึ้นจาก ความรู้ความสามารถก็ได้ ไม่ใช่เฉพาะ เพียงแค่รูปร่าง หน้าตา รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ความรู้ ความคิด ชุด mindset ชุดความคิด ความฉลาดเฉลียว IQ EQ ก็เป็นเสน่ห์ ให้กับมนุษย์เราได้ ก็โอเคก็ประมาณนั้นเนาะ สิ่งที่เขากลัวในตัวของคุณ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องrayya789Tarotด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย